รูปถ่าย2 นิ้วครับ
อ๋ออ๋อครับครับครับ นี่ครับ
โอ้ย อืม2 นิ้ว
ครับ
จริงๆด้วย
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอ้ารูปใช้ไม่ได้เหรอครับ รับสมัครพนักงาน ฮัลโหลครับ ใช่ครับ อ๋ออ๋อครับ ไม่ได้อีกแล้วเหรอครับ อ๋อครับครับ ขอบคุณครับ โอ้ยไม่ได้อีกแล้ววะ งานมันหายากแท้วะเดี๋ยวนี้โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย โอ้
สวัสดีครับรับอะไรดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับ อ๋อ พอดีผมไม่ได้มาทานนะครับผม เห็นป้ายรับสมัครพนักงานเหรอครับ
อ๋อหางานทำอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
สนใจทำงานกับพวกผมไหมครับ
โอ้สนใจครับเฮียรับคนงานเพิ่มไหมครับ
อืมถ้าจะทำงานกับผมเดี๋ยวผมต้องขอสัมภาษณ์คุณก่อนนะครับ
อ๋อได้เลยครับไม่มีปัญหาแต่ ว่าแต่คุณก่อนนี่ใครอะครับ
คุณก่อนนี่ใคร คุณก่อนก็หมายถึงคุณนะครับผมจะสัมภาษณ์คุณก่อนครับ
แต่ผมชื่อวิกลนามสกุลจริตนะครับ
ก่อน ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผมจะสัมภาษณ์คุณก่อนครับผม
ก็ผมชื่อวิกลไงครับเฮีย
ก่อนนั่นแหละครับผมจะสัมภาษณ์คุณนั่นแหละครับผม
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมงั้นสัมภาษณ์เลยนะครับ
ครับครับ
โอเคครับ เริ่มสัมภาษณ์เลยนะครับ
ได้ครับเฮีย
ก่อนอื่นนะครับคุณวิกรจริตนะครับต้อง
ครับ
กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยละเอียดก่อนนะครับ
โดยละเอียด
ใช่ครับผม
ดีครับจะได้ไม่เหนื่อย
ฮะไม่เหนื่อย
อ๋อเปล่าครับเฮียพอดี ผมไปสมัครงานมาหลายที่อะเฮียบางที่นะเล่นเอาผมเมื่อยตั้งแต่วันสมัครเลย
เมื่อยเดินสมัครเมื่อยยังไงอะครับ
มันเป็นงี้เฮียผมเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยผมไปสมัครงานที่หนึ่ง
คุณวิกลจริตเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
มาสมัครงานใช่ไหมคะ
ก็ต้องมาสมัครงานสิครับ
ค่ะงั้นรบกวนคุณวิกล กรอกประวัติโดยย่อให้หน่อยนะคะ
ต้องย่อด้วยเหรอครับ
ค่ะ แค่ย่อๆก็พอค่ะ
โอเคครับโอเค ครับ ย่อพอไหมครับ ไม่พอหรอกครับนี่ผมเมื่อยแล้วนะครับโอเคไหมครับย่อแบบนี้ กอกได้เลยไหม ยังไม่พออีกหรอครับ ผมเมื่อยแล้วนะครับ ผมนี่เมื่อยมากเลยเฮีย บริษัทมันโคตรประหลาดเลยทดสอบสมรรถภาพร่างกายของพนักงานตั้งแต่วันที่มาสมัครงานอะ โอ้บริษัทก็ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องกีฬาเลยนะเฮีย
เออ คือ
โอ้ยแล้วยังมีอีกนะเฮีย
ฮะ
ดีนะตื่นทัน เกือบมาไม่ทันแล้ว เอ้า ทำไมกูไม่ขึ้นลิฟต์วะ อ้าว ทำไมทำกันแบบนี้วะ จนเลื่อนทำไมไม่โทรบอก โอ้ แล้วให้เรารีบมา เนี่ยเสียเวลาจริงๆเลย ใช้ไม่ได้เลยบริษัทนี้จะเลื่อนก็ไม่บอกก็ เนี่ยเฮียดูดิทำอย่างนี้ได้ที่ไหนนัดผมให้เรียบร้อยแล้วผมอุตส่าห์ตื่นไปแต่เช้าดันมาติดป้ายว่าเลื่อนโอ้ทำอย่างนี้ใช้ไม่ได้
เขาไม่ได้เลื่อนคุณเขาให้คุณอ่ะเลื่อนประตู
เอาให้เลื่อนประตู เอาเลื่อนประตูแล้วทำไมเขาไม่ติดป้ายหรอว่าเลื่อนประตูโอ้ทำอย่างนี้เข้าใจผิดแย่เลย เฮ้ย แล้วยังมีอีกนะเฮีย
ฮะ มึงยังมีอีกเหรอ
มีเฮียเรื่องเนี้ยผมคับแค้นใจมาก
เอกสารกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ
ครับผม
ขอรูปถ่ายด้วยครับ
รูปถ่าย
รูปถ่าย2 นิ้ว
อ๋อครับครับครับ นี่ครับ
โอ้ย มันน่าจะไม่2 นิ้วแล้วมั้งครับ
2 นิ้วครับนี่2 นิ้ว
2 นิ้ว
ครับ
จริงๆด้วย
ครับ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอ้าลูกใช้ไม่ได้เหรอครับ
มึงอะไม่ได้งาน
เนี่ยเฮียดูดิ
มึงนี่ปัญญาอ่อนจริงๆนะ
ว่าแต่ เฮียจะรับผมเข้าทำงานไหมครับ
รับซิช่วงนี้ขาดคนอยู่พอดี
โอ้ยขอบคุณเฮียมากเลยครับขอบคุณมากครับ ผมจะตั้งใจทำงานกับเฮียอย่างเต็มที่เลยครับเฮีย
แต่ว่าคุณต้องกรอกข้อมูลให้ผมโดยละเอียดก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ ว่าแต่ ละเอียดอยู่ไหนครับเฮีย ก็เฮียบอกให้ผมกรอกข้อมูลโดยละเอียดแล้ว คนชื่อละเอียดอยู่ไหนเฮียเดี๋ยวผมจะได้ตามเขามากรอกไง
ไม่ใช่ผมหมายความว่าให้คุณกรอกข้อมูล ให้สมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง
อ๋อ โหแล้วเฮียก็ไม่บอกได้ครับได้ครับ
แล้วก็ผมขอรูปถ่ายไม่เกิน3 เดือนด้วยนะครับ
รูปถ่ายไม่เกิน3 เดือนเหรอเฮีย
ใช่
ชิบหายแล้วเฮีย
อะไรอีกครับ
ผมไม่มีรูปถ่ายตอนก่อน3 เดือนไว้เลยอะครับผมมีแต่รูปถ่ายตอน1 ขวบอะเฮียใช้แทนกันได้ไหมเฮีย
ไม่ละ
ไม่ใช้แทนกันไม่ได้เหรอเฮียเฮ้ยเด็กเหมือนกันใช้แทนกันได้นะเฮีย
กูไม่เอามึงละ
เอ้าเฮียไหนเฮียบอกคนขาดไง
ไม่รับละไม่รับไปละไปละนะ
เอ้าเฮีย เฮีย เฮียกลับมาคุยกันก่อนเฮีย
ก่อนไปกินซะหน่อย
อะไรเฮีย
หมาล่ารู้จักไหมเนี่ยหมาล่า
รู้จักเฮีย
อ่ะลองชิมดู
เฮีย นี่ทำไมมันถึงอร่อยได้ขนาดนี้ครับเฮีย
แน่นอนเพราะมีเคล็ดลับอยู่แล้ว
เคล็ดลับอะไรเฮีย
นี่ไงซอสเชียสมาล่าสูตรแท้ดั้งเดิมจากเสฉวนวัตถุดิบส่งตรงจากจีน
เสฉวนที่อยู่ตามทะเลนะ
นั่นมันปูเดี๋ยวตบแม่ม ทำขายก็ดีทำกินเองก็ง่ายทำกินกับอะไรก็อร่อย อยู่ที่ไหนก็อร่อยได้ถึงเครื่อง
ถ้าอยู่พัทยา
ก็ถึง
อยู่เชียงใหม่อ่ะ
ก็ถึง
หาดใหญ่
พอละ รับประกันความเผ็ดชาถึงใจ เหมือนเชียสมาล่าไปทำให้ถึงบ้านคุณ
จริงหรือเปล่า
หากไม่เชื่อก็ต้องลอง
ลองไงอ่ะ
ก็สั่งสิครับ
เอางี้เลย ไทยอินงี้เลย ครับ
หาได้ที่ร้านเชียสมาล่า หรือติดตามได้ที่เพจเชียสมาล่า